ได้ทั้งแนวอยากแนวกินเนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ นี่ได้ทั้งแนวอยากแนวกินไปนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อแลงยายด่วนก็สิไปต้มต้องใส่อะไรนะพี่น้องต้มใส่น้ำปลาร้าเฉยๆนะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเนาะ เอ้ยเนาะ ผัก พื้นบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องจ้า หลายอยู่ค่ะพี่น้องหลายอยู่นะ นะคะพี่น้องเนาะ พ่อเจ็บซอยเนี่ย เออพ่อกำลังกะเก็บ ก็พอได้ต้มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้มยายด่วนน่ะมักต้มแบบว่า ต้มแบบบ่ต้องบ่อยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะอันคุณอันอุจจาระเหล็กเนาะค่ะพี่น้องเนาะยายด่วนก็ว่าสิเก็บแต่มื้อวานนี่แหละจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็คือจังสิสวยๆในมื้อนี้ยายด่วนก็เลยขอ มือเพิ่น ต้ม พี่น้องหลายอยู่ค่ะพี่น้องทางไปหม่องที่ทำงานยายด่วนจ้ะพี่น้องปลูกเพิ่นก็ปลูกผักไว้เพิ่นก็สงสัยเพิ่นก็จะปลูกแหละจ้ะพี่น้องเห็นบ่เพิ่นก็จะสวยงาม นี่ ต้องใส่อะไรนะพี่น้องต้มใส่น้ำปลาร้าเฉยๆนะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเนาะ เอ้ยเนาะ ผัก พื้นบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องสิ แต่ว่าเป็นสั้นพี่น้องเอ้ยยายด่วนก็ลงบ่ได้ อุ๊ยอุ๊ย ผักงามๆสั้นยายด่วนก็ลงบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะพี่น้องจ้า หลายอยู่ค่ะพี่น้องหลายอยู่นะ นี่ปากทางที่เขามา ปากทางที่เขามาในวัดจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเนาะจบเลยค่ะขอบคุณค่ะ น้ำเดียวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายายด่วนต้ม สองน้ำพุ่นเด้พี่น้องจังจืดจ้า ยายด่วนบ่ ต้มเพิ่นว่ามือมันก็เป็นน้ำมือนะคะพี่น้องเนาะ นี่งามนี่นี่ค่ะทางไปนี่เนาะก็ไปพุ่นก็จะสุดไปก็อ้อมคลองไปแหละจ้ะพี่น้องจ้าก็อ้อมคลองไป อ้อมคลองไป จังอัน ก็มีหลายอยู่พี่น้อง เก็บ พ่อบ้านกำลังเก็บซอยจ้ะพี่น้อง ก็เอาแต่ยอดๆมันเสียพี่น้อง นี่นี่ นี่เอาต้นหนึ่งพี่น้องต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งต้ม อันผู้ลงกะเก็บ ก็พอได้ต้มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้มยายด่วนน่ะมักต้มแบบว่า ต้มแบบบ่ต้องบ่ มือเพิ่น ต้ม พี่น้องหลายอยู่ค่ะพี่น้องเก็บ พ่อบ้านกำลังเก็บซอยจ้ะพี่น้อง ก็เอาแต่ยอดๆมันเสียพี่น้อง สิ แต่ว่าเป็นสั้นพี่น้องเอ้ยยายด่วนก็ลงบ่ได้ เนาะก็คือ แกง ยอดงามนี่ พ่อบ้านกำลังเก็บซอยจ้ะพี่น้อง ก็เอาแต่ยอดๆมันเสียพี่น้องเฮาบ่ต้องเอาแก่ บ่ต้องเก็บแก่ บ่ต้องเก็บแก่เด้อพ่อจ๊ะ เอาอ่อนๆจังบ่ได้อันต้องใส่อะไรนะพี่น้องต้มใส่น้ำปลาร้าเฉยๆนะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ยเนาะ ผัก พื้นบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องน้ำเดียวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายายด่วนต้ม สองน้ำพุ่นเด้พี่น้องจังจืดจ้า ยายด่วนบ่ ต้มเพิ่นว่ามือมันก็เป็นน้ำมือนะคะพี่น้องเนาะ จังอัน ก็มีหลายอยู่พี่น้อง แล้วพี่น้องจ้า หลายอยู่ค่ะพี่น้องหลายอยู่นะ ต้องใส่อะไรนะพี่น้องต้มใส่น้ำปลาร้าเฉยๆนะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ยเนาะ ผัก พื้นบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องนี่ปากทางที่เขามา ปากทางที่เขามาในวัดจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเนาะได้ทั้งแนวอยากแนวกินเนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ได้ทั้งแนวอยากแนวกินไปน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แรงใหญ่ด่วนก็เสียไปต้ม นี่งามนี่ค่ะทางไปนี่เนาะก็ไปพุ่นก็จะสุดไปก็อ้อมคลองไปแหละจ้ะพี่น้องจ้าก็อ้อมคลองไป อ้อมคลองไปน้ำเดียวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายายด่วนต้ม สองน้ำพุ่นเด้พี่น้องจังจืดจ้า ยายด่วนบ่ ต้มเพิ่นว่ามือมันก็เป็นน้ำมือนะคะพี่น้องเนาะอุ้ยอุ้ย มันอยู่เลิกพอเฮาเขากับบ่ละกล้าลง พยานเลื่อน นี่พี่น้องนี่นะปูนทางนั้นแห้งหลาย ทางนั้นแห้งหลายพี่น้อง นี่ เนี่ยเลาะเลาะริมทางสิเขาไปทางวัดเลยค่ะพี่น้อง วัดงามๆสั้นยายด่วนก็ลงบ่ได้จ้ะพี่น้องแต่ตรงข้ามมันจะเป็นคลองพี่น้อง นี่คลองน้ำนะ แต่ หลายทางกับไปอย่างเสียพี่น้อง มันก็จะหลาย จะเป็นคลองน้ำเนี่ยค่ะ มือเพิ่น ต้ม นี่พี่น้องหลายอยู่ค่ะพี่น้องนี่ปากทางที่เขามา ปากทางที่เขามาในวัดจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเนาะ กะเก็บ ก็พอได้ต้มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้ม ยายด่วนน่ะมักต้มแบบว่า ต้มแบบบ่ต้องบ่ มือเพิ่นต้ม นี่พี่น้อง หลายอยู่ค่ะพี่น้อง ทางไปหม่องที่ทำงานยายด่วนค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ปลูกผักไว้ เพิ่นก็สงสัยเพิ่นก็จะปลูกแหละจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นก็จะสวยงาม นี่ ได้ทั้งแนวอยากแนวกินเนาะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ นี่ ได้ทั้งแนวอยากแนวกินไปนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อแลงยายด่วนก็สิไปต้ม คนเพิ่นต้ม อะไรลูก เด้อ อันกะอันเพิ่นว่าผู้ลางคนเพิ่นต้ม ผักงามๆ สั้น ยายด่วนก็ลงบ่ได้จ้ะพี่น้อง ต้องใส่อะไรนะพี่น้อง ต้มใส่น้ำปลาร้าเฉยๆ นะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเนาะ เอ้ยเนาะ ผักพื้นบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง คนเพิ่นต้ม อะไรลูก เด้อ อันกะอันเพิ่นว่าผู้ลางคนเพิ่นต้มเนาะ ก็คือแกง ยอดงามอยู่ มือเพิ่นต้ม นี่พี่น้อง หลายอยู่ค่ะพี่น้อง ดีค่ะพี่น้อง ยินดียายด่วนเลยค่ะเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมาทำงานค่ะพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นทางที่ฮอดหน้างานจ้ะพี่น้อง จะมีขี้เหล็ก นี่ค่ะ ต้นน้อยๆ ก็เป็นยอดพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ต้นน้อยๆ ก็เป็นยอดพี่น้องเอ้ย นี่งามนี่ นี่ค่ะ ทางไปนี่เนาะ ก็ไปพุ้นก็จะสุดไปก็อ้อมคลองไปแหละจ้ะพี่น้องจ๋า ก็อ้อมคลองไป อ้อมคลองไป อ๋อ เวลาเก็บผักขี้เหล็กเนี่ยค่ะพี่น้องเนาะ เออ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เออ ก็บ่ นี่แหละค่ะ เนาะ นี่เห็นบ่ มาทำงานก็ได้ทั้งประสบการณ์นะคะพี่น้องเนาะ พ่อเจ็บซอยเนี่ย เออ พ่อกำลังเก็บ จังอัน ก็มีหลายอยู่พี่น้อง ก็เก็บ ก็พอได้ต้มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้ม ยายด่วนน่ะมักต้มแบบว่า ต้มแบบบ่ต้องบ่ นะคะพี่น้องเนาะ พ่อเจ็บซอยเนี่ย พ่อกำลังจบไปค่ะขอบคุณค่ะ จบไปค่ะขอบคุณค่ะ มือเพิ่น ต้ม นี่พี่น้องหลายอยู่ค่ะพี่น้องกะเก็บ ก็พอได้ต้มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้มยายด่วนน่ะมักต้มแบบว่า ต้มแบบบ่ต้องบ่เด้พี่น้องจ๋า ก็บ่รู้เอ้า นี่ค่ะ งามค่ะพี่น้องงาม นี่ค่ะ ต้นน้อยๆก็เป็นยอดพี่น้องเอ้ย เก็บ พ่อบ้านกำลังเก็บซอยจ้ะพี่น้อง ก็เอาแต่ยอดมันเสียพี่น้อง อุ้ยอุ้ย ต้นน้อยๆก็เป็นยอด เอ้าบ่รู้ว่าแล้วเป็นหยังแล้วเป็นยอดอีหยังคือเป็นหยังจบไปค่ะขอบคุณค่ะ จบไปค่ะขอบคุณค่ะ ใส่อะไรนะพี่น้องต้มใส่น้ำปลาร้าเฉยๆนะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ยเนาะ ผัก พื้นบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ต้นน้อยๆก็เป็นยอด เอ้าบ่รู้ว่าแล้วเป็นหยังแล้วเป็นยอดอีหยังคือเป็นหยังกะเก็บ ก็พอได้ต้ม